มื้อนี้เราสินอนอยู่นี่เนาะซึ่งเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสิเว้าแล้วก็ วิวทิวทัศน์นี่งามที่สุดอีกหม้องหนึ่งของเมืองวังเวียง สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าเรา ต้องการที่จะสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติแท้ๆของเมืองวังเวียงแล้วก็เราต้องยับออกไปจากเมืองเวียงหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็มาเบิ่งวิถีชีวิตต่างๆ หากว่าตื่นมื้อเช้ามานี่ก็สิเห็น พวกที่มาพายเรือคายักเนาะลอยตาม ล่องตามแม่น้ำซองเข้าไปก็สวยงามคือกัน โดยเฉพาะจุดเฮานอนนี่เนาะอยู่เบื้องก้ำซ้ายของข้าพเจ้าตรงนั้นเป็นผาลาย ซึ่งผาที่มีความสวยงามและมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนำอีก
สุกแล้วสุกแล้ว
เราต้องขึ้นรถเนื้อวันนี้ ตามแล้ว
ไม่เอาไฟเด้อ ฝั่งนั้นหน่อยมีไข่เจียว เรื่องไข่เจียว
เห็นดาวแล้วใจสั่นทันที
ทันอยู่ บางอันก็สุกบางอันก็ไม่สุก
สุกแล้วเขาตากแห้งแล้ว
หมายความว่าใส่แล้วเราก็ต้องยกเลย
เนี่ย ล่วงหน้าเลย <laughs>
ไปรอได้เลยนะฮะ
ไปรอได้เลย
สบายสบาย
ไม่
ไม่ได้ไหม้ทีมดำ
โอ้ย
ร้อน
แมงเยอะอ่ะ ทานก่อนได้เลยนะคะ
แซ่บ
เสร็จแล้ว
ไฟมันมากับ
แซ่บดีเลย
ผัดผักน่าจะไม่ค่อยอร่อยเพราะผักมัน
ข้าวปลา
รับไม่ได้
โอ้เอาลูกออก เปิดทิ้งไว้หรือเปล่าก็ไม่
ยังกินข้าวไว้ก่อนก็ได้กินข้าวก่อน
ก่อนแหละเดี๋ยวกลัวเปิดทิ้งไว้ มันจะเสียเปล่า
เอาเลยครับ
เอา
ลุย
กินข้าวก่อนเลยครับ เหยียบตักเลยครับตักเลย เหยียบอยู่ด้วย
ตรงกลาง ช้อน
ช้อนก็มีเดี๋ยวเอาช้อนให้
ไม่เกี่ยงแต่มัน แม่ช้อนไว้เป็นไว้ตักข้าวเลยได้
นี่ไงนักเรียนมีแล้วช้อนอยู่นี่
ช้อนอยู่นี่ครับ
ช้อนมีเป็น มีแต่ช้อนกับข้าวไม่มี
เออผัดผักถ้ากินไม่ได้ก็กินอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพิ่งไม่ได้ชิมอ่ะ
จืด กลับไปแล้ว
กลับแล้วจริงเหรอ ยี่เห็นมันส่องไฟอยู่เลย
นี่เราไป
ผักแมว ผักแมวเนี่ยเค็ม ผักกูดจาง
เอาผสมกันได้ไหม
ผสมกันเลยผสมกันเลย มาไกลหด
ให้กินก่อนครับ
ใช่
ไปไม่ต้องส่องก็ได้ไม่เป็นไร เอาหรือว่าถ่าย
ซื้อเมื่อเช้ายังไม่ได้กิน
ร้อนเกิน
สนับสนุนการเดินทางโดย